ในกระบวนการโควิดทั้งหมดเนี่ยนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับผมว่า CPF เองเนี่ย ก็ไม่ได้เฉพาะแค่เราพยายามจะขายสินค้านะครับแต่เรามีหน้าที่ ที่ตรงนี้เป็นหน้าที่ที่เด่นชัดมากเลยในช่วงนี้ก็คือการเป็น make sure ประเทศไทยเนี่ยมีอาหารเพียงพอที่จะให้ประชาชนได้รับประทานนะครับอันที่หนึ่งเพราะนั้นเรามีหน้าที่ดูแลในเรื่องของเราเรียกว่า food security ของ country เราถูกไหมครับอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยที่เราพยายามช่วยมอนิเตอร์มากเพราะว่าเราก็มี market share จำนวนในประเทศไทยก็คือการคง pricing เอาไว้ นะครับเพื่อให้ pricing เนี่ยจริงๆแล้วคือไม่มีการเข้าไปขึ้นใหม่เลยอันขึ้นเนี่ยห้ามทำแต่คง pricing ที่มันพอรับได้ นะครับแล้วเราก็ work closely มากนะครับกับกระทรวงพาณิชย์ว่า pricing ไหนเนี่ยที่กระทรวงเนี่ยอยากจะทำนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็ช่วยกระทรวงเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นตอนที่เรื่อง การที่เรื่องไข่ไก่นะครับ เราเองก็ช่วยกับกระทรวงโดยที่หนึ่งเนี่ย จริงๆการที่มีคนกังวลเรื่องปริมาณไข่นะครับส่วนใหญ่อยู่ในกทม ค่อนข้างเยอะและปริมณฑลนะครับเราก็มีการ readjust operation เราดึงไข่เข้ามาในกทมให้มากขึ้นเพื่อให้คนรู้สึกว่าไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับตกใจในเรื่องว่าปริมาณไข่ไม่เพียงพอหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ช่วยทำ นะอัดไข่เข้ามาให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทำอยู่แค่ 2-3 วันเองกระแสเรื่องไข่ก็หายละ นะครับแล้วเราก็ส่งกระจายของวันนี้ไข่เองจริงๆก็ต้องบอกว่าเราก็มีในสต็อกเนี่ยทุกวันเรามีเพิ่มขึ้นมา 6.5 ล้านฟอง เรามี outstanding อยู่ประมาณตั้ง 5 ล้านฟองแล้วตอนนี้เพราะนั้นผมคิดว่าเรื่องไข่เนี่ย safe แล้ว แต่ในกระบวนการไข่เนี่ยเรามี 1 เราให้คนรู้สึกมั่นใจคนไม่ตกใจอันนี้ผมคิดว่าสำคัญมากในฐานะ food security นะครับของประเทศไทย 2 ดูเรื่อง pricing 3 ดูเรื่องการกระจายของผมเองนะครับ CPF เองเราก็ work กับ 7-Eleven work กับ Makro ในเครือกันเองนะครับว่าช่วยกันควบคุมหน่อย นะครับที่ว่า 1 คนเนี่ยซื้อได้ 1 แผง เพื่อให้ทุกคนได้เวลามาแล้วมีของเหลือตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นทั้ง 7 เองทั้ง Makro เองก็ร่วมมือกันอย่างดีมากนะครับทำให้ แน่นอนเรา 3 คนรวมอาจจะมี market share สัก 30% อย่างเงี้ยนะครับก็แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ security ของเรื่องนี้ดีขึ้นใน 30% ตรงนี้นะครับเรื่อง price control แล้วก็มีการคุยกันนะครับโอเคอันไหนคือไข่พิเศษอันไหนคือไข่ธรรมดานะครับ แน่นอนตัวเราเองก็ต้องไปควบคุมนะครับสิ่งที่ผมจริงๆให้ความสำคัญมากที่สุดช่วงนี้ก็คือ สร้างความมั่นใจกับพนักงานของเรา นะครับผมคิดว่าเราก็มีพนักงานที่เข้ามาช่วยงานเราในแต่ละโรงงานเนี่ยบางโรงก็มีจำนวนเยอะพอสมควรนะครับในกรุงเทพเองเรามีทั้งหมดประมาณในประเทศไทยนะครับเราอยู่ประมาณสัก 70,000 กว่าท่านที่อยู่ใน operation เรานะครับทำยังไงให้ 70,000 ท่านรู้สึกว่าปลอดภัย มาทำงานแล้วเนี่ย จริงๆนโยบายที่ผมบอกไปก็คือว่าคุณต้องให้คนงานทุกคนเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าอยู่ที่บ้าน ทำยังไงบ้าง นะครับกระบวนการเนี่ยต้องบอกว่ามัน detail มากนะครับตั้งแต่กระบวนการที่เราเอารถไปรับเขาตามตึกที่เราให้เขาอยู่นะครับให้เราเช่าอย่างนี้นะครับเขาอยู่ตรงไหนเราก็ไปรับเพิ่มจำนวนรถก่อนขึ้นรถทำยังไง นะครับต้องมีหน้ากากผ้าให้ทุกคนตอนนี้หน้ากาก surgery มันก็ให้สำหรับคุณหมอใช่ไหมครับหน้ากากผ้าเนี่ยมันก็เพียงพอนะครับเราก็ซื้อหน้ากากผ้าแจกให้ทุกคนทั้งองค์กรได้คนละ2ชิ้นไปเพราะมันซักได้ประมาณ100 ครั้งนะครับเราก็วนให้ใช้ทุกวันเปลี่ยนซักทุกวันนะครับก็เราก็ให้หน้ากากผ้าล้างเจลล้างมือขึ้นรถลงรถเจลล้างมือมาถึงโรงงานวัดอุณหภูมิที่ประตูทางเข้าวัดอุณหภูมิเข้าตัวตึกปุ๊บเนี่ยเป็นระบบเหมือนในสนามบินเลย เป็นสแกน thermoscan อย่างรวดด้วยความรวดเร็วเพราะนั้นคนมันเยอะมากถ้าเราไปนั่งวัดทีละคนเนี่ยมันจะช้าและกลายเป็นว่า social distance ก็ไม่มีเพราะนั้นเราก็ทำซื้ออุปกรณ์เนี่ยติดทุกโรงงาน นะครับเข้าไปพอเข้าไปโรงงานปุ๊บโอ้โหสะอาดมากอยู่แล้วชุดคลุมทุกอย่าง เรียบร้อยหมด จุดที่ความเสี่ยงที่สุดที่เราไปดูมาคือโรงอาหาร โรงอาหารนี่มีโอกาสที่จะแออัด นะครับผมก็ขออนุญาตพูดอันนี้เพื่อยกตัวอย่างนะครับพอแออัดปุ๊บเนี่ยเราก็ไปกระจายจำนวนชั่วโมงการทานหัวท้ายเพิ่มขึ้นอีกอย่างนั้น1ชั่วโมงแล้วให้คนนั่งทานห่างกันมีจุด mark ต่อไปนี้คุณต้องนั่งจุดพวกนี้เท่านั้น เพราะบางทีเราบอกคำ social distance บางทีเราก็เผลอ นะครับผมเองก็เผลอบ้างเหมือนกันผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ให้ชัดๆเลยวาง mark แล้วคุณต้องนั่งตามจุด mark พวกนี้ทั้งหมด นะครับอันนี้เราก็ไปเคลียร์เรื่องโรงอาหารเลย สิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับสิ่งที่เป็นความเสี่ยงที่สุดของโรงอาหารคือ ชุดเครื่องปรุงอาหาร ทุกคนเนี่ยสั่งอาหารเสร็จไปปรุงเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยไปจับไอ้นั่งยังนั่งกันคนละจุดกระจายกันนะครับแต่จุดที่แออัดที่สุดก็คือไอ้ตะกร้าที่เป็นเครื่องปรุง นะครับอันนี้แค่ผมเล่าอย่างเงี้ยผมจะเห็นถึงว่าเราดูละเอียดขนาดนี้เลยเราส่งคนไปตรวจสอบให้ไปเช็คดูทุกคนช่วยกันดูซิว่าความเสี่ยงอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือการจัดการเรื่องความเสี่ยง เหตุผลที่เราทำอย่างนี้ก็เพราะว่าอย่างที่เรียนครับบริษัทมีหน้าที่เรื่อง food security เพราะฉะนั้นด้วยหน้าที่ของ food security ถ้าคนงานไม่มาทำงานจบ เพราะฉะนั้นผมต้องทำให้คนงานเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหการมาทำงานแล้วคุณเนี่ยปลอดภัยมากเราก็พุทระดับเนี่ย extreme มาก นะครับและถ้าเกิดมีกระบวนการว่ามีการรู้สึกว่าอุณหภูมิ ของเราเนี่ยเราพูดจริงๆเราลงละเอียดมากเกิน 37.5 ทำยังไง 37.4 ถึง 37.5 ทำยังไง ต่ำกว่า 30 ต่ำกว่าเนี่ยแล้วทำยังไงแล้วก็ต่ำกว่า 37 ไปเลยอันนั้นจบอันนั้นไม่แน่แต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในช่วง 37.3 เราก็มีวิธีการอีกเพราะฉะนั้นเราต้องการแยกย่อยให้ชัดเจนเพราะอะไรครับผมเพราะถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์เดียวเนี่ยแล้วไปติดในโรงงานเนี่ยโอ้โห มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับนั่น responsibility ในเรื่องของ food security เราจะหายไปเลย เพราะนั้นเราถึงต้องเข้มข้นเรื่องพวกนี้มากนะครับเราก็โชคดีเรียนนำตรงว่าเราก็โชคดีนะครับแล้วก็เขามาปรึกษาคุณหมอยงเรามาปรึกษากรมอนามัยที่กระทรวงสาธารณสุขแห่งนี้ว่ากระบวนการที่เราทำเนี่ยท่านคิดยังไงเราเอากระบวนการที่เรามาเล่าให้ฟังและท่านคิดว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนที่เราควรจะต้องทำเพิ่มเติมนะครับเราก็ปรับปรุงไป ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เมื่อ 2 วันที่ผ่านมาเองผมก็มีโอกาสได้แชร์ จริงๆ แชร์ internal document เลยนะครับ กระบวนการการจัดการของทั้งหมด ให้ที่ทางตลาดหลักทรัพย์ในโครงการที่เรียกว่า CEO Talk นะครับ ก็หลังจากที่จบโครงการไปแล้วนะครับ ก็มีคนเนี่ยขอ Presentation นะครับ Presentation ก็จะพูดถึงรายละเอียดในการจัดการของเรา ก่อนเข้าก่อนทำงานหลังระหว่างทำงานหลังทำงาน การเตรียมตัวการเดินทางที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ เราก็แชร์ document เนี่ยออกไปนะครับเผื่อบางบริษัทเนี่ยซึ่งอาจจะมีกำลังคนน้อยกว่าเราใช่ไหมครับในการจัดเตรียม document ทั้งหมดในการจัดเตรียม process ในการองค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ย เราก็คิดว่าเราก็ขอแบ่งปัน ถ้าท่านอยากจะนำไปใช้ก็เราก็ยินดีนะครับเราก็ผมก็ส่ง document ทั้งหมดที่ได้กล่าวไปนะครับในงาน CEO Talk นะครับให้กับทางผู้ที่ขอมานะครับ